อนง
คุณโกสุมนี่โชคดีจังเลยนะคะ มาถึงที่นี่ไม่ทันไรก็มีลูกให้คุณพี่ซะละ ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีเลย
อากาศมันร้อนฉันขอขึ้นไปพักบนเรือนก่อนนะ
อากาศร้อนเนี่ย เล่นน้ำช่วยได้นะคะ
ไปค่ะฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ไปค่ะไปค่ะ โอ๊ย เจ็บเลย
ถ้าแตะต้องโกสุมฉันฆ่าแกแน่
แกไม่กล้า
คนอย่างฉันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ถ้าพี่ไม่ช่วยฉันแย่แน่ กว่าพี่รังสรรค์จะกลับก็อีกหลายวัน
โกสุมไม่ต้องห่วงนะ พี่จะดูแลไม่ให้ใครมาทำร้ายโกสุมเด็ดขาด ขึ้นบ้านกันเถอะนะ
ไอ้ไม้คอยตามนางโกสุมเป็นเงาขนาดเนี้ย จะไปเล่นงานมันยังไงคะ
มันไม่โชคดีตลอดหรอก
ไป เป็นไงบ้างวะท่าไม่ดีเลยว่ะจะรอดไหมเนี่ย กูรีบไปก่อน
ใครเป็นอะไรอะพี่
คนจมน้ำ ไม่ต้องลงมาโกสุมฝนหนักเข้าบ้านไปก่อน
คุณโกสุมค่ะคุณโกสุมคนที่จมน้ำมาตายแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กระท่อมพี่ชายคุณโกสุมค่ะ
แม่บอกหนูเสมอ ว่าเป็นเพราะคุณที่คอยอยู่เคียงข้างแม่ ทำให้แม่ผ่านเรื่องร้ายๆผ่านความเจ็บปวดมาได้ทุกครั้ง ตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว ที่คุณมาอยู่กับหนู หนูอยากขอบคุณคุณ ที่คอยช่วยแม่ คอยช่วยหนู หนูขอโทษที่หนูทำผิดกับคุณ
อยู่แห่งไหน รักแท้ที่ใจเสาะหา ฉันพบเพียงความเววา และน้ำตารินหัวใจ เพื่อความรัก ฉันทุ่มเทสักเพียงไหน แต่ทำไม ไม่เป็นเหมือนฝัน ฉันต้องรับชะตาที่ไร้ความเมตตาอีกนานเท่าไร เหมือนคนตายทั้งเป็นที่ยังหายใจ
BUGABOO อินเตอร์